เริ่มเริ่มต้นด้วยตรงนี้ก่อนแล้วกัน ธนาคารกลางที่ใหญ่ที่สุดในโลกปฏิเสธไม่ได้ครับว่าคือเฟดครับ ตอนนี้ยัง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็คือทางฝั่งยุโรป อี ซี บี บี โอ อี นะครับ อี ซี บี สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ บี โอ อี ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เบสิกเลย เงิน นะฮะมันนี่นะฮะ ไหลเข้าจาก ดอกเบี้ยต่ำไปดอกเบี้ยสูงครับแค่นี้เองครับ ไม่มีอย่างอื่นเลยมีแค่นี้เอง ถ้าใครจำได้ใครที่ติดตามช่วงประมาณสักต้นปี โอ้โห ผมเองก็ด้วยแหละก็คิดว่าเฟดเนี่ยน่าจะลดดอกเบี้ย หลายครั้งหน่อย คือณตอนนี้ผ่านมาครึ่งปีแล้วนะฮะ ครึ่งปีแล้วนะฮะ จนจนจนคือ เวลาเปรียบเทียบกันอ่ะผม มันปฏิเสธไม่ได้นะฮะว่าเราควรเปรียบเทียบระหว่างสหรัฐและก็ยุโรปเพราะมันใหญ่ โบมันไหล สองฝั่งเนี่ยฮะ อี ซี บี บี โอ อี เอส เอ็น บี เอส เอ็น บี คือสวิตครับ บี โอ อี อังกฤษ อี ซี บี ก็คือยุโรปโดยภาพรวม นะฮะ ประเด็นก็คือว่า เอส เอ็น บี เริ่มลดเป็นธนาคารแรกครับ แล้วมันอยู่ในยุโรปครับ คือตอนนี้ผมกำลังมีความคิดว่า เฮ้ย แล้วถ้าไอ้ฝั่งเนี้ย มันลดดอกเร็วกว่า มันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่บอกว่าเฟดจะไม่ลดนะฮะแต่กำลังจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าไอ้ฝั่งยุโรปเนี่ยมันลดดอกเร็วกว่า มันจะเกิดอะไรขึ้น แปลว่าโฟของเงินยิ่งไหลไปทางนี้ใช่ไหมครับ ถ้าโฟของเงินยิ่งไหลไปทางนี้แปลว่าอะไรแปลว่าค่าเงินใช่ไหมครับ ดอลลาร์แข็งใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราลองไปดูดอลลาร์ครับ นี่คือ Dollar Index นะครับ โอเค วิธีการดูกราฟของผมง่ายๆนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ คือถ้ามันลงอะครับ มันก็จะไม่ขึ้นครับ นึกภาพออกไหมฮะ คือถ้ามันลง มันก็จะลงของมันอย่างเงี้ย โลต่ำลงเรื่อยๆนะฮะ ไฮก็ต่ำลงเรื่อยๆ ตราบใดที่มันยังลงอยู่ มันจะไม่ขึ้น ตราบใดที่มันยังขึ้นอยู่แบบนี้ ยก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 ไฮยกยกยก มันก็จะไม่ลงนะครับ ตามนี้นะฮะ ทีนี้จุดสำคัญก็คือจุดเปลี่ยนครับ จุดเปลี่ยนก็คือมันไม่ลงแล้ว จุดนี้นะฮะ มันลงลงลงอยู่ใช่ไหมฮะคำว่ามันไม่ลงแล้วหมายความอะไร หมายความว่าอ่ะยก low break high แต่เราไม่รู้นะครับว่ามันจะขึ้นไปได้มากน้อยแค่ไหน แต่เพียงแต่ว่าเฮ้ยมันไม่ลงแล้วนะ หรือมันไม่ขึ้นแล้วนะคำว่ามันไม่ขึ้นแล้วนะ หมายความว่าอะไร หลุด low rebound ไปไม่พ้น ร่วง ตามนี้นะฮะ ทุกคนดูได้นะครับ ไม่ยากเลย โอเค เพิ่มอีกหนึ่งหลักครับ ไล่ตาม time frame ใหญ่ๆมาก่อน เราจะได้เห็นภาพใหญ่ๆ ในที่นี้ดู weekly ไปเลยครับ โอเค ทุกท่านดูได้ใช่ไหมครับ คิดว่ามันจะขึ้นหรือลงครับ ใครบอกขึ้นยกมือครับ ใครบอกลงยกมือครับ โอเค ทุกคนดูได้แล้วใช่ไหมครับ ยากไหมฮะ เอาใหม่นะฮะ ขึ้นหรือลงครับ เอาใหม่นะฮะ ใครมองขึ้นยกมือครับ ขอความมั่นใจหน่อย ใครมองลงครับ เขามีส่วนมีส่วน นึกภาพเมื่อสักครู่นี้ได้ไหมที่ผมวาดวาดวาด สังเกตไหมฮะไอชุดนี้มันก็ยกยกของมันถูกไหมฮะยกยกหลุด หลุดเสร็จปุ๊บมันก็ร่วงสังเกตฮะโลใหม่ต่ำกว่าเดิมต่ำกว่าเดิมต่ำกว่าเดิม มาดูชุดล่าสุดครับ ยกปะ ไอ้นี่เบรกไปแล้วใช่ปะ ขึ้นไปย่อลงมาไม่ต่ำกว่าเดิมใช่ไหมครับ ไปต่อแบบนี้ใช่ไหมครับ มันเป็น channel แบบนี้ใช่ไหมครับขึ้นหรือลงครับ อ่า เอาง่ายๆแบบนี้ครับอย่าไปคิดอะไรมาก
นี่ใช้กราฟ eFin ดูได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
ใช้กราฟ eFin ดูได้ไหมคะ eFin
ได้ หมายถึงดู dollar index ใช่ไหมครับ eFin ผมไม่มั่นใจนะครับ eFin ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่มันเป็น Data ในเมืองไทยครับ มันไม่ global ครับ อ่า
เอาไปเรียนเรียนให้เสียดิ้งวิว
ถ้า global ก็ต้องต้องต้อง ถ้าง่ายสุดก็ Trading View แต่ถ้าอยากอ่านข่าวด้วยที่เป็นของบ้านเราเยอะๆก็ก็ต้อง Aspen ซึ่ง Data มันก็จะ worldwide กว่า eFin ครับ นะฮะ Data worldwide กว่าเราก็จะสามารถที่จะ เกาะกระแสโลก แต่ถ้า eFin มันเกาะกระแสโลกไม่ค่อยได้ <laughs> เพราะว่า Data มันค่อนข้างน้อยแค่นั้นเองครับ อ่ะสรุปหุย dollar index สะท้อนเหมือนกันนะ สะท้อนว่าอะไรสะท้อนว่าเอหรือฝั่งยุโรปลดดอกเบี้ย ไวกว่าฝั่งสหรัฐ เออมันสะท้อนเหมือนกันนะ ดอลลาร์ขึ้นนะฮะตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ ตรงนี้เดือน Jan นะฮะเดือน Jan และตอนนี้ dollar index ก็คือยังคงเป็นภาพของการแข็งค่า อ่ะดอลลาร์แข็งค่า เทรดอะไรดี บาทครับมีดอลลาร์บาทใช่ไหมฮะอะไรครับ ยูโรดอลลาร์ครับอะไรครับ เอาแค่มีในตลาดเมืองไทยพอนะฮะ ยูเจใช่ไหมฮะดอลลาร์เยน เออเนี่ยแค่นี้เองนะเราเทรดได้แล้วนะ